สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ เปิดถุงช้อปปิ้งแบบ unbox พัสดุกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเบสเนี่ยสั่งอะไรมาบ้างนะ อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคาที่สั่งมาก็ประมาณ 1,000 นิดหน่อยอะค่ะ 1,100 บาทเนาะ ก็จะเป็นของ Sanrio เลยนะ ชึบ ชึบ <laughs> ชึบชึบชึบ มาแล้วค่ะ นี่ทุกคนของข้างในนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชิ้นแรกค่ะนี่ เป็นกิฟต์ติดผม Mymelody นะคะ อันนี้เนี่ยเบคก็จะเอามาติดผมไว้สำหรับออกไปเที่ยวออกไปอะไรแบบนี้นะคะ ชอบมากๆเลยช่วงนี้ชอบติดกิฟต์เล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีกิฟต์ชินนามอนค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยสั่งเป็นคุโรมิไป แต่ทางร้านแบบ inbox มาบอกว่าลูกค้าค่ะคุโรมิหมดนะคะเหลือแต่ชินนามอนกับฮัง ก็เลยจำเป็นต้องเอาชินนามอนมานะคะ เพราะว่าเกลียดอีฮังมากๆเลยนะ นี่คือชิ้นที่2ทุกคนดูสิ2อันนี้น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ ราคาจำไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน อันที่3ค่ะ เป็นลิปมันนะคะ ลิปมันลาย Mymelody น่ารัก เป็นของกุ๊กกิ๊กทั้งนั้นเลย อันต่อไปค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นสายคล้องคอ Mymelody นะคะ เบสจะเอามาคล้องกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปของเบสตัวนี้นะคะ เป็นกล้องถ่ายวิดีโอแหละไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะคะ จะเอาตัวนี้มาใส่กับสายคล้องเนาะ แล้วก็ น่ารักปะเป็นกิฟต์นะคะ อีก2อันเป็นกิฟต์ Mewkledreamy แล้วก็กิฟต์ลาย Mymelody นะคะ เขาก็จะเป็นแบบเนี้ย2อันน่ารักมากๆเลยนะ เท่านี้แหละค่ะทุกคนที่สั่งมาวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้มีกี่ชิ้นก็ไม่รู้เนี่ย1 2 3 4 5 6 ชิ้นนะคะ 6 ชิ้น1,000 กว่าบาทก็โอเค ตกชิ้นละประมาณ200 บาทได้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย